พี่มากพระโขนงเหมือนพวกเรา
ดีใจเช่นกันครับ อยากให้ คนไทยดูหนังอย่างนี้ตลอดตลอดไปครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนแล้วกันนะครับที่ที่เห็นถึงความสามารถของพวกเราทั้ง หก คนในการคัดเลือกนักแสดงมาแล้วก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์วงการหนังไทยครับ
กดดันไหม
กดดันไหมถ้าเกิดเรื่องออกไปแล้วมันได้ไม่ถึงหรืออะไร
มันไม่มีอะไรมา คือถ้าสมมุติถ้าสักสองร้อยล้านหรืออะไรเงี้ยรู้สึกกดดันนะฮะแต่พอรายได้มันขนาดนี้มันเขาเรียกใช้คำว่าบ้าบอคอแตกครับมันมันไม่ถูกนับเป็นเป็นสถิติอะไรแล้วแหละผมว่ามันมันหลุดไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้ากดดันกับกับตัวเลขแบบนี้คงรับหนังอะไรไม่ได้อีกแล้ว <laughs> รู้สึกว่านะครับก็คงไม่ค่อยกดดันอะไรเท่าไหร่ครับ
สำหรับใน จี ที เอส ก็อาจจะแบบอาจจะเป็นกลุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้อาจจะแยกย้ายกันไปทำอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะแต่ก็คงคงจะมีแน่นอนแหละสำหรับ จี ที เอส คงได้ร่วมงานกันอีกต่อต่อไปแน่นอนครับ
คือครบแก๊งอาจจะยังไม่เร็วๆนี้
ก็ต้องดูกันไปติดตามชมกันไปครับ
เอเชียไปเยอะมากก็มี
ฮ่องกง
ฮ่องกง
ลาว
กำลังเข้าอยู่ครับ
อินโดอินโดแล้วก็มาเล
มาเล
ครับ
พม่า
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับครับก็ เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่สิงคโปร์กันด้วยต้นเดือนหน้าครับที่ยังอยู่ในขั้นตอนเซนเซอร์ครับรู้สึกล่าสุดที่ผมทราบ
แต่ที่ฮ่องกงฉายอยู่รู้สึก
ฮ่องกงฉายอยู่ตอนนี้ครับอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้มาลิเขา คือเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นวงเกาหลีมาเมืองไทยนะเวลาเรารถเราวิ่งแล้วคนตามมาทุบตามมา
มีคนร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเขาตามมาลินะ
<laughs>
นั่งเดียวกัน
ไม่จริงเขาตามพี่พี่เผือก
ไม่จริงโอ้โหตะโกนมาลิ
ยินดีด้วยหนึ่งพันล้าน
ก็อินเตอร์ด้วยนะมีฮ่องกงมีกำลังจะไปสิงคโปร์ต้นเดือนหน้าด้วยใช่ไหมมีการ
ไปเยอะเลยอ่ะ
โปรโมทอ่ะเฮ้ยคุณมากกว่าพันล้านนี่พันล้านนี่เฉพาะในประเทศไทยด้วยนะจ๊ะขอบอกนะรอลุ้นดีกว่าว่าหลังจากที่โกอินเตอร์แล้วเนี่ยรายได้ทั้งหมดจะเป็นเท่าไหร่ค่ะงั้นเถอะมาที่น้องใหม่ ดาวิกากันดีกว่านะคะก็แน่นอนว่าเป็นนางเอกพันล้านแล้วยินดีด้วยเชื่อว่าฉายานี้นะจะอยู่คงกระพันไปอีกนาน
ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบปี เวลาที่มีสกุ้งสกู๊ปเอาเข้าจริงสิมันก็ต้องแบบว่ามีการ rerun กลับมาหนังสถิติที่ทำรายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์หนึ่งพวกพี่มากพระโขนงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการเอ่ยชื่อถึงอยู่ตลอดอยู่แล้ว
ใช่แล้วค่ะอุ้ยเธอสวยขึ้นเนาะ
สวยสิคะ
ออร่าจับไงเป็นนางเอกพันล้านเนาะ
แล้วเห็นคุณบอกอะไรถกเถิกอะไรยังไง
ก็มีข่าวอยู่ตลอดเวลาสังเกตไหมตอนที่เขาร่วมงานกับคุณโดมปกรณ์ลำตอนสมัยเล่นละครไงก็มีข่าวว่าคุณโดมนี่นะก็ระหองระแหงกับคุณ กัจจัง
มีหลายคนไง
สมัยนั้นเออกัจจังแล้วก็เหมือนกับว่าคุณใหม่ด้วยกลายเป็นแบบมือฉกอ่ะเป็นมือที่สามแล้วหลังจากนั้นพอมาเล่นภาพยนตร์กับมาริโอมาริโอก็เลิกกับกุ๊บกิ๊บเขาก็เลยหาว่าน้องใหม่เนี่ยเป็นมือที่สามเป็นจอมฉก
อ๋อเหรอ
ฉายาคือแบบว่าน้องใหม่จอมฉกเลยอ่ะ
โอ้ lucky in game แต่ว่า unlucky in love
นี่ภาษาอังกฤษได้ด้วย
ครับผมก็พอพอเรียนมาบ้างนะฮะก็ได้ฉายาจอมถกมาไม่รู้ว่าเอามาจากพี่เอสุภาชัยหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะก่อนนี้เป็นเด็กสกัดพี่เอสุภาชัยนะฮะซึ่งพี่เอได้ได้ฉายานะครับแหมนักฉกมือทองนี่นะฮะฉกมาริโอมาฉกคนนู้นคนนี้มาอะไรอย่างนี้
ปรากฏไปฉกมาทีเดียวน้องใหม่ออกเลย
นั่นไง
ไปอยู่กับพี่ก้าวเลย
ก็เลยต้องไปถามกันหน่อยนะครับใหม่ดาวิกาครับได้ฉายานะฮะเหมือนกับเกี่ยวกับข่าวข่าวที่มันไม่ค่อยดีมือที่สามอะไรแบบนี้นะฮะรู้สึกยังไงครับ
ไม่รู้สึกอะไรนะก็โอเคค่ะ
แล้วพอหลุดแล้วนี่เริ่มหาหนุ่มคนใหม่หรือยังคะ
เออหลุดแล้วคือใหม่ใหม่ก็ไม่ได้หามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โสดอยู่กับงานดีกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ทำงานเต็มที่เลยเจ็ดวันจะเอาเวลาไหนไปเนาะ
เรียกได้ว่า happy กับ Lucky in Game มากกว่า
น่าจะใช่ค่ะ
แล้วไม่มีคนมาจีบเลยเหรอ
ไม่มีนะคะเจอกันแต่อยู่ในแบบพี่ๆที่อยู่รอบข้างอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจีบเลย
เราเห็นความสวยเราไปเตะตาคนแบบเหมือนแบบเออมาด้อมๆมองๆเรากลัวไหมคะ
ก็ถามว่ากลัวไหมเหรอคะก็ถ้าสมมติไม่เจอไม่ไม่คงกลัวมากอะค่ะแต่ว่ายังไม่เจอแต่ก็มีเห็น
เห็นนะคะมีงานหนึ่งเขามายืนมอง
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะก็มีมีโอกาสดีเหมือนกัน
ใหม่ ดาวิกากับมีนพิชยาใครดังกว่ากันกระแสเปรียบเทียบอย่างเงี้ยใหม่รู้สึกไงบ้างไหมคะ
ใหม่รู้สึกใหม่รู้สึกว่าใหม่ชิลมากกับกระแสแบบนี้ค่ะเพราะว่าใหม่รู้สึกว่าใหม่ก็เป็นตัวของใหม่เองแล้วก็ตั้งใจทำงานของเราความดังใหม่ว่าใหม่ขอไม่ดังที่สุดแต่ใหม่ขอมีความสุขที่สุดกับคนเนี่ยใหม่เจอคนที่แบบ happy ที่ทำงานด้วยก็โอเคใหม่ใหม่ไม่ขอเป็นที่หนึ่งอะแต่ใหม่แบบขอให้แบบเป็นที่หนึ่งในใจของคนอื่นใหม่เข้าใจค่ะเวลาเราทำงานมันก็ต้องมีอะไรแบบนี้บ้าง
กับมีก็ไม่มีปัญหาอะไรกัน
ไม่มีไม่มี
กดดันไหมเวลาที่เราจะต้องไปรับเล่นเรื่องใหม่ๆอะกลัวว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเดิมไหม
หนูไม่กดดันนะเพราะหนูรู้สึกว่าหนูทำเต็มที่หนูก็ happy แล้วแล้วก็คิดว่าไม่จำถ้าเล่นหนังต่อไปมันไม่ต้องถึงพันล้านใหม่ก็ happy เพราะใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่ทำเต็มที่แล้ว
นี่เขาบอกไม่รู้สึกอะไร
ครับ
ไม่รู้สึกอะไรกับข่าวนี้นะคะว่าเธอไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะ แล้วก็ที่แน่นอนเนี่ยเขาบอกว่ามีข่าวที่มีเหมือนกับว่าเป็นกระแสที่เปรียบเทียบกัน ระหว่างน้องใหม่ดาวิกากับน้องมีนพิชยา
เปรียบเทียบได้ไง
เขาเปรียบเทียบว่าความดังนี่นะเหมือนน้องใหม่ยังไม่ได้ดังเท่าน้องมีนพิชยา แต่ในความรู้สึกเรา มันก็ดังเท่ากันนะเนี่ยเหมือนข่าวแบบว่าพยายามบัฟให้เกาเหลากันหรือเปล่าไม่รู้
นั่นสิโอ้เสียมนะเสียมนะ
เสียมจริงๆเลยนะ
อ่ะก็หนึ่งคนนะครับที่เป็นข่าวกับใหม่ดาวิกานั่นคือมาริโอมาแววของเราเนี่ยนะฮะ
เมาเร่อ
ขอบคุณที่ช่วยแก้นะครับแหมในช่วงถ่ายมันก็ต้องมีความสนิทสนมกลมเกลียวกันอยู่แล้ว
อ่ะใช่
ใช่ไหมล่ะก็เลยมีกระแสเหมือนกันเนาะว่าใหม่เนี่ยคือมือที่สามเนี่ยทำให้มาริโอกับกุ๊บกิ๊บเนี่ยเลิกกันนี่ไงก็เลยไปเจอมาริโอมาแต่ถ้าผมลองสำรวจข่าวนั่นนู่นนี่หลายสิ่งอย่างนะฟังจากปากมาริโอเนี่ยเหมือนกับคนผิดในการเลิกครั้งนี้คือกุ๊บกิ๊บ
นี่แหละสิอยากจะ
เนี่ยพูดจาแบบไม่มีใยดีกุ๊บกิ๊บเลยนะ
ใช่แล้วก็นักข่าวที่ไปสัมภาษณ์มาริโอมาในวันนี้นะที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ดู วี ที อาร์ นี่นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยลองจับสังเกตดู
จับตามอง
ลองจับตามองลองฟังคำพูดของมาริโอทั้งสีหน้าแววตาและคำพูดนะคะเวลาเขาพูดถึงคุณกุ๊บกิ๊บเนี่ยเขาพูดถึงยังไงเราไปฟังคุณมาริโอกันค่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครเลยฮะก็ผมก็ทำงานอย่างเดียวพี่ช่วงนี้ก็ถ่ายละครถ่ายอย่างเงี้ยก็ไม่หรอกครับก็อย่างที่โอบอกครับก็โอ้ก็ทำงานอย่างเดียวเลยเพราะว่าช่วงนี้ถ่ายละครสองเรื่องเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ก็ส่วนใหญ่ถ้าว่างก็จะออกกำลังกายอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ยังไม่ได้เออมีใครคุยอะไรเงี้ย
เหมือนประมาณว่าเราหยิ่งหรือเปล่าที่ว่าเป็นพระเอกพัน
อ๋อ
พันล้านห้าร้อยล้านแล้วจะไม่รับเล่นหนังของเขาอะไรอย่างงี้
อืมไม่เกี่ยวหรอกครับเพราะว่าอย่างพี่บอมกับโอ้ก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องถ้าแบบโอ้จะเป็นหญิงอะไรหรือหญิงอะไรเงี้ยถ้ารู้จักโอ้จริงโอ้ไม่ใช่คนอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วก็โอ้จะไปหยิงทำไมครับเพราะว่าเป็นงานที่โอ้รักอะไรเงี้ยหนังจะเข้ามาอะไรเงี้ยก็โอ้ก็อยากจะเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะด้วยคิวหรือว่าอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ก็ละครสองเรื่องก็หมดทั้งปีแล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้คงเป็นความเข้าใจผิดมากกว่าฮะเรื่องเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่า ยืนยันว่าโอกับกับพี่พี่บอมผู้กำกับเนี้ยสนิทกันอยู่แล้วก็เล่นกันมาตั้งแต่ภาคภาคภาคหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยภาคสองก็มีคุยกันมีเอ่อมีแผนเรื่องอะไรเงี้ยก็ได้คุยกันบ้างอะไรเงี้ยคือยังไม่ได้ตกลงกันว่ายังไงครับแต่ว่าโอบอกพี่ว่าโอสนใจอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ก็เรื่องคิวยังไงก็ต้องให้ให้ทางทางผู้จัดการดูให้อะไรเงี้ยครับไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ผมว่าก็ อย่างก็ อย่างที่โอบอกครับก็ค่อยๆไปแบบตามตามเวลาโอก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเรื่องของหัวใจเรื่องของอะไรอยู่แล้วฮะตอนนี้เอ่อผมก็อย่างที่เราก็เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วพี่มันก็คงไม่ไม่นี่
ก็คือดับสนิทเลย
ครับผม
ไม่มีทางที่จะ
return กลับมาแน่นอน
ก็คงคงไม่ครับ
นี่ไงไม่ไม่เด็ดขาดไม่
เบาๆอะไม่อะไม่อะ
เออคือคือประเด็นกุ๊บกิ๊บเนี่ยผมก็จบนะก็ก็ไม่มีประเด็นอะไรนะแต่ผมสงสัยผมผมอาจจะไม่ได้ดูหรือผมอาจจะเก็บข้อมูลมาน้อยนะคุณผู้ชมฮะผู้ชมเคยได้ยินหนังเรื่องอ่าเพื่อนกันมึงกูไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนกันมึงกูภาคหนึ่งมีนะฮะนี่ทำภาคสองแล้วนะฮะเนี่ย
ผู้กำกับ ใช่ผู้กำกับเป็นพี่บอม
พี่บอม
ใช่แต่ว่ามีมีกระแสข่าวมาว่าแบบว่ามาริโอ้เป็นพระเอกพันล้านแล้วเนี่ยคือภาพยนตร์เรื่องอื่นถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟอร์มที่แบบจัดจัดจ้าหรือว่าอยู่ในกระแสมาริโอ้ไม่เล่นไงคือคนเล่นข่าวแบบนี้มาริโอก็เลยออกมาบอกเลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการคุยคุยกันอยู่แต่ช่วงนี้เนี่ยที่ยังไม่ได้ตกลงหรือว่าร่วมอะไรกันเนี่ยเพราะว่าเขายังติดคิวถ่ายละครอยู่สองเรื่องด้วยกันไง
อืม อืม โอ้โหแล้วก็ต้องไปแบบว่าโปรโมทภาพยนตร์พี่มากต่างประเทศอีก
อ่า ใช่ ใช่กลัวว่าจะไม่มีเวลาให้เท่านั้นเองแต่ว่าคือเขาเนี่ยอยากจะเล่นอยู่แล้วเพราะเขาสนิทกับผู้กำกับอย่างพี่บอมอะไรอย่างนี้มีการคุยกันไว้เฮ้ยโอ้ยินดีเขาบอกงี้
คิวแน่น ใช่ไหม อืม อืม